ค่อนข้างจะลำ
ครับนี่เป็นการแซววาทีนะครับซึ่งรูปแบบเนี่ย ในการแซววาที ก็จะเป็นรูปแบบง่ายๆนะครับไม่มีอะไรที่ กฎกติกามากเกินไปนะครับแล้วก็เน้นความสนุกเน้นความบันเทิงแล้วก็สามารถที่กลมกลืนกับรายการอื่นทางโทรทัศน์ได้นะครับเช่นรายการอะไรเข้ามาก็ตรงนี้ก็จะไปพ่วงได้สบายสาระแทรกกับความบันเทิงนะครับนี่เป็นเรื่องของการแซววาทีเดี๋ยวเช็คดูพวกเรานิดหนึ่ง โอเคผมทำกิจกรรมนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดดูสตินิดหนึ่งถ้าเกิดผมบอกว่าฝนตกนะปรบมือรัวนะครับลองดูนะฝนตกฮะฝนตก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  ฟ้าร้องนี่ตบตักนะฟ้าร้อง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 ฟ้าผ่านี่กำมือแล้วบอกเปี้ยงนะดูผู้บริหารเสียงดังไหมครับโอเค ฝนตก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 ฟ้าร้อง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  ฟ้าผ่าครับ โอ้เยี่ยมยอดนะขออีกทีดิ ฝนตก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 ฟ้าร้อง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 ฟ้าผ่าครับ โอเคครั้งสุดท้ายห้ามผิดนะครับฝนตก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 ฟ้าร้องครับ ฟ้าร้องต้องตบตักสิ นี่เปี้ยงเกือบทุกคนเลยเนี่ย ฝนตกฟ้าร้องก็ต้องตบตักสิอันนี้มาเปี้ยงเปิ้งอะไรแถวนี้นะครับ ยังงงอยู่นะครับหลายๆคนนี่แล้วทำหน้าแบบไม่ผิดไม่สำนึกอะไรนะครับยิ้ม ยิ้มแบบชื่นบานมากนะครับ โอเคนะครับ ข้อจำกัดของการแซววาทีหากมือไม่ถึงนี่ก็อาจจะเป็นจำกวดหรือตลกไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งค่านิยม ผิดๆก็คือใครสร้างเสียงหัวเราะมากคนนั้นประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นลักษณะที่ผิดนะครับของการแซววาที ซึ่งบางคนนี้อ่านแต่ตลกขายหัวเราะเพื่อที่จะเอามุกเอาอะไรมาก็ทำให้สาระนี่มันน้อยลงนะครับแทนที่จะไปหาสาระให้มากขึ้นแล้วก็ ตลกสาระบันเทิงบันเทิงนี่เป็นองค์ประกอบกลับกันเพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของการแซววาทีเราได้รู้ไปแล้วนะครับผม นำเสนอโต้วาทีค่อนข้างมาก ยอวาทีกับแซววาทีให้เห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรแต่ไม่ลงลึกเรื่องของยอวาทีและแซววาทีแต่ให้รู้นะครับว่า อีกสองส่วนเนี่ยยอวาทีกับแซววาทีเป็นอย่างไรมีคำถามไหมครับขออภัยนะครับถ้าเกิดไม่มีคำถามมีสองประเด็นก็คือหนึ่งนะครับพวกเราบางคนนี่อยากจับแล้วก็ไม่ค่อยอยากถามไม่กล้าถามอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผมเนี่ยเป็นวิทยากรที่เก่ง อันนี้คนรู้หมดเลยนะครับแล้วก็เลยไม่มีคำถามนะครับเป็นสองประเด็นนะแต่ผมเชื่อว่าคงเป็นประเด็นที่สองนะครับก็คือผมเก่ง พวกเราก็เลยรู้หมดนะถ้าไม่มีอะไรก็ขอเสียงปรบมือให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ดิฉันในนามผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะ ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณามาบรรยายในหัวข้อ การใช้วาทศิลป์ชั้นสูง การโต้วาทีสำหรับผู้บริหารนะคะ เป็นผลให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยได้รับความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการโต้วาทีนะคะ การใช้ปฏิภาณไหวพริบ การทักทาย การใช้สายตา บุคลิกภาพ และเทคนิคต่างๆ ในการโต้วาทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการใช้ วาทศิลป์ชั้นสูงนะคะคุณสมบัติของผู้ที่จะพูดนะคะ การสร้างบรรยากาศเพื่อจูงใจผู้ฟังนะคะ ที่อาจารย์ได้แสดงเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รายละเอียดนะคะ ประวัติความเป็นมาของการยอวาที การแซววาทีต่างๆนะคะ ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมจะนำความรู้ที่ได้ถ่ายทอดจากท่านวิทยากรนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อหน่วยงานและองค์กรต่อไปนะคะ ณ โอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติให้ท่านวิทยากรนะคะ ดิฉันขอให้ทุกท่านได้แสดงความขอบคุณกับท่านวิทยากรอีกครั้งค่ะ